ย่างไก่ย่างหมูกันเพื่อนๆวันนี้ คอหมูย่าง นี่เห็นไหม คอหมูย่าง แล้วก็ปีกไก่กึ๋นมัน หัวใจตับมีตับอยู่หน่อยนึง มีตับอยู่สองไม้มั้ง ซื้อรวมๆกันมา ดูดิ ไอ้นี่คอหมูย่างอ่ะ มันมีมันเนี่ย ไฟมันเลยลุก เออ ท่ามกลางอากาศหนาวๆเนาะ ดู อากาศย่างอยู่หลังบ้าน มืดตื้อๆเลยดู มืดตื้อๆเลย นี่หมู น่ากินไหมจ๊ะ เออ นี่ก็เป็นครัวหลังบ้าน แพทจะมีครัวหลังบ้านไว้ นั่นเตา เตาหลังบ้านเอาไว้ทำตอนหน้าร้อนไง ทำนู่นทำนี่ ทำอะไรอะไรที่มันเหม็นๆน่ะ ที่มันอยู่ในบ้านไม่ได้ เพราะครัวฝรั่งมันไม่มีที่ระบายมาก ไม่งั้นมันก็จะเหม็นคุ้งอยู่ในบ้านนั่นแหละ เออ ช่วงนี้เป็น เป็นช่วงของการอะไรอะ ปรับมุมกล้อง ปรับมุม มุมกล้อง เออ ปรับมุมกล้อง พูดไม่ชัด <laughs> ปรับเปลี่ยนไอ้มุมกล้อง <laughs> ไม่รู้ว่าจะอยู่มุมไหนดี มุมถือกล้องก็ เออ เพื่อนๆก็จะเวียนหัว สูงไปต่ำไปเตี้ยไปไกลไปมองเห็นอาหารไหม เห็นไม่เห็นอาหาร โอ้ นี่ยังแพทก็เพิ่งจะเปิด อ่า ช่องมาได้หนึ่งเดือนแล้วแหละ ทำ YouTube มาได้เดือนหนึ่งแล้ว ก็ยังอะไรก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะ เออ เพิ่งจะหัดทำ เพิ่งจะเริ่มทำเป็นมือใหม่ เป็นมือใหม่ อะไรก็ยังไม่เข้าที่เข้าทาง เดี๋ยวแพทก็ แพทคิดว่าอีก สองสาม เดือนน่าจะโอเคนะ <laughs> น่าจะหามุมกล้องที่แน่นอนได้ว่าฉันจะอยู่มุมไหนดีอะไรเงี้ยนะ ฉันมุมไหนถึง ถึงจะโอเค แล้วก็ดูเพอดี perfect ที่สุดเนาะ ตอนนี้ก็ยัง เออ ยังหา จุดศูนย์ ศูนย์กลางไม่ได้ ว่าจะ ว่าจะอยู่ทางไหนดี เออ ว่ากันไป ทำไป อยู่บ้านเหงาๆ ไม่รู้จะทำอะไรก็หาอะไรทำไปเรื่อยนะแพท เออ อยู่บ้านเหงาๆ เป็นแม่บ้าน เลี้ยงลูก ทำกับข้าวให้สามี วันหนึ่งก็ ไม่รู้จะไปไหน วันนี้ตามเคย วันนี้เดี๋ยวย่างไก่ย่างอะไรเสร็จก็ว่าจะออกไปซื้อกุ้งหน่อย ไปซื้อกุ้งสดมาตำไอ้นี่ มาทำส้มตำกิน ซื้อกุ้งสดมาตำส้มตำกิน จะออกไปเนี่ยซูเปอร์แถวบ้านนี่แหละ ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวย่างนี่สุกก็จะไปแหละ ดูน่ากินไหมเพื่อนๆดู ย่างเตา ไอเนี่ย ไอเนี่ยย่างคอหมูย่างอะ ไฟมันชอบลุกอะ น้ำมันมันหยดใส่แล้วไฟมันก็ลุกเห็นไหม แพทว่ามันน่าจะสุกแล้วนะ ถ้าเรามันเราก็ต้องไปอบอีกรอบนึงนะ ถ้าแพทก่อนจะอินกินแพทก็ต้องไปอบนะ ไปอุ่นเนาะ เอาออกก่อนดีกว่า เอาไปใส่ตู้ปิ้งอะ ตู้อบไฟฟ้า เพราะว่าอากาศที่นี่มันหนาวไง ถ้ามันต้องกินร้อนๆ ไม่งั้นมันก็จะเป็นไข ถ้าเป็นมีมันนะ มีมันมันก็จะเป็นไขแหละ แล้วก็ต้องไปอบอีกรอบนึง ก็น่าจะโอหรอก อบย่างพอเนี่ยไฟมันลุกเห็นไหม ถ้าพอให้หอมๆ เวลาเรากินเราก็ไปอบอีกสักรอบนึงก็โอเคแล้วแหละ ไฟมันลุกมากเลย อึบ อึบนี่เอาขึ้นแล้ว นี่ เป็นไงน่ากินไหม คอหมูย่าง นะเดี๋ยวรอไก่สุกนี่กำลังย่างไก่อยู่ ไก่ยังจะสุกย่างหน่อยเดี๋ยวหมูเราก็ไปอบอีกรอบนึงเราไปใส่ตู้อบอีกรอบนึงเดี๋ยวเรามารอไก่สุกก่อนดีกว่า รอไก่สุกก่อนปิดฝาเนาะ ปิดฝาไว้ความร้อนมันจะได้อยู่ไง เนี่ย มันก็จะมีวัดระดับความร้อนความร้อนขึ้นสูงขึ้นสูงเท่าไหร่ อืม นี่เตา เตาบาร์บีคิว ง่ายเนาะสะดวกสบายไม่ต้องไปดังเตาถ่าน ถ้ายุ่งยาก ดู อากาศ ดูสิอากาศหลังบ้าน เนี่ยรั้วหลังบ้านอันนี้ต้นไม้หลังบ้านนี่ก็มีร่มด้วยนะเนี่ยเห็นไหม ถ่ายให้ดู มีร่มด้วย เห็นไหมครัวหลังบ้านแพท นี่มีร่ม เตาเรียบร้อยเตาแก๊ส ตรงนู้นก็มีที่นั่ง นี่ก็เป็นสวนหลังบ้านเล็กๆน้อยๆขยอมขยมอันนี้เป็นตู้ห้องเก็บของตู้เก็บของเองก็ใส่อุปกรณ์นู่นนี่นั่นไปเครื่องครัวเครื่องอะไรที่เราไม่ได้ใช้เราก็ไว้หลังบ้าน นี่ไงชะอมแตกยอดนะ เนี่ยมีอยู่สองสามยอดชะอม กระถินที่แตกตัดวันนั้นแหละเห็นไหมส้มนู่นก็มะกรูดมะกรูดมียี่สิบกว่าต้นน่ะ ต้นแอปเปิลแห้งแล้วนี่ก็มีแหละสวนเล็กๆหลังบ้านเล็กๆหน้าบ้านก็ไม่ได้ปลูกอะไรหรอกหน้าบ้านจะปลูกแต่ส้มกับไอ้นี่อะโวคาโด อยู่ห้าหกต้นมั้งหน้าบ้านปลูกห้าต้นนุ่น neighbor ข้างบ้าน โอเคเดี๋ยวเรามารอไก่สุกกันดีกว่า นี่ไก่เราเป็นไงใกล้สุกแล้วเกือบสุกแล้ว แพทว่าอีกสักสิบนาทีก็น่าจะสุกแล้วแหละเนี่ยปีกไก่มันไม่ใหญ่ไงปีกไก่เล็กๆเอง หิวแล้วนะเนี่ยเมื่อกี้ชิมไปหน่อยอร่อยแซ่บมาก เดี๋ยวแพททำเสร็จแล้วย่างไก่เสร็จแล้วแพทก็จะล้างเตาไปเลยเพราะเตาเนี่ยมันต้องยาเออมันต้องล้างตอนร้อนๆนะมันถึงจะออกดีถ้ามันเย็นแล้วเราไปล้างมันจะมันจะสกปรกเวลามาทำใหม่เราก็จะได้ไม่ต้องล้างเดี๋ยวแพทก็จะคลีนเตาไปเลย เสร็จแล้วก็จะไปอาบน้ำแล้วก็จะออกไปซื้อกุ้งสด ไม่ซื้อตั้งแต่เมื่อวานเพราะกลัวมันไม่สดไงเดี๋ยวเราออกไปซื้อตอนนี้เราก็ทำกินเลยแพทว่าน่าจะสดอร่อยกว่า ที่ซื้อค้างคืนไว้เนาะเอาไว้เจอกันตอน อ่าบนโต๊ะอาหารนะจ๊ะเพื่อนๆ โอเค bye bye ขอบคุณมากเพื่อนๆที่อ่า subscribe แล้วก็ติดตามแล้วก็คอมเมนต์อ่าแล้วก็กดไลค์ให้แพทแพทก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆแหละ นี่ก็เพิ่งครบหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกับกี่วันเนี่ยที่ทำมาเนี่ยแพทว่าประมาณเข้าไปดูย้อนหลังนะน่าจะประมาณเดือนนิดนิดเดือนเดือนไม่กี่วันหรอกเพิ่งจะเต็มเดือนเพิ่งจะเต็มเดือนพูดง่ายๆนี่เอง โอเคแล้วแพทจะปรับปรุงไปเรื่อยๆอ่า พยายามจะทำให้ดีที่สุดเลยหามุมกล้องที่เหมาะๆแล้วก็ เออดูแล้วไม่เวียนหัวดูแล้วก็เห็นอาหารได้ชัด แล้วก็ภาพคมชัด โอเคจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า